สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโปรเกมเศรษฐีนะครับ แบบเปลี่ยนลูกเต๋าสีขาวกลายเป็นลูกเต๋าฟาโรห์นะครับ คุณต้อง root เครื่องแล้วมี root explorer สำหรับคนที่ไม่มี root explorer เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดใต้คลิป รวมกับไฟล์โปรนะครับ ก็มาดูวิธีวิธีทำกันนะครับ เข้า root explorer เลย คุณต้อง root เครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้า root explorer แป๊บนะครับ ผมจะมาทำให้ดูเริ่มแรกเลย เมื่อคุณเข้า root explorer แล้ว เข้า Data แล้วก็หาคำว่า Data อีกที แล้วคุณก็หาไฟล์ Ranger นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ Ranger ไลน์เกมเศรษฐีครับ โอ้ยหลอน นี่นะครับ ไลน์คอป แอล จี จี อาร์ ที เอ็น เอ็น นะครับ ไลน์เกมเศรษฐี อันนี้ครับ แล้วก็ ที เอช ที เอช คุณก็ไปที่ไฟล์โปรของคุณ คุณจะเจอ หน้าตาแบบนี้ ให้แตกไฟล์ แตกไฟล์ก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าจะแตกไฟล์คุณติ๊ก extra all นี่ครับ แตกไฟล์เสร็จก็เข้า แล้วจะเจอ Modern ให้ก๊อป แล้วก็จะเจอโมเดิร์นเหมือนซ้ำๆกัน
มึงได้ดม
ก็ copy here เลย
มึงบอกมึงไว้สักอย่างนะ ว่าต่อไปข้างหน้าถ้ามึงยังทำตัวอยู่แบบนี้มึงเลิกเรียน
ก๊อปไฟล์ไปเลยนะครับ
มึงเลิกเรียนเลย
เมื่อก๊อปเสร็จก็
ถ้ามึงยังทำตัวอยู่แบบนี้เรียนไม่รู้เรื่อง
ก๊อปเสร็จ
ไอ้เพื่อนจะหลับ
เข้านี่ครับเจอ Disk Effect คุณก็ก๊อปนะครับ
แล้วคืนนี้มึงไม่ต้องไปนอนในห้องหรอกรอกูไม่มึงเปิดแอร์มึงนอนข้างนอกก็นอน
เข้าที เอช ทีเอช นะครับ แล้วก็ เอส พี อาร์ นะครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาท
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เฮ้ยเลยแน่เลย คุณจะเจอ Disk Effect เหมือนกัน
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
ก็ copy here แล้วก็ yes ไป
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม
เสร็จแล้ว
พระราชทานพระราชวโรกาสให้
ก็เหลืออีกไฟล์เดียว
นายแพทย์วิจารณ์พานิชประธานคณะกรรมการ
D I C E
รางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
ก๊อป แล้วมาเข้า เอสพีอาร์
ในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
แล้วก็มา เข้าอันนี้ ไอ
ในพระบรมราชูปถัมภ์และคู่สมรสเฝ้าทู ละอองพระบาท ในโอกาสเดินทางมาประชุมใหญ่สามัญประจำปี
เซา
คณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
แล้วก็จะเจอดีไอซี เหมือนกัน ก็ก๊อป
ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
ลง แล้วก็รอสักครู่
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
เสร็จแล้ว ก็เข้าเกมเศรษฐีได้เลย
ในพระบรมราชูปถัมภ์และคู่สมรส
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ
ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ในการนี้
ขอบคุณครับ